ลูกรับด้วยเกล้าเป็นพระมหากรุณาธิคุณ แต่ที่เสด็จพ่อได้ทรงแนะนำตรงนี้ลูกทูลลาแล้วพระยาค่ะ โอเราตั้งสองพระองค์ก็ทรงอำนวยพร เรานำจอบบังอ่อนนี้เธอมาพัก เราจากอาณาจักร นี้เธอมีพระประสงค์เพื่อจะได้ทรงศึกษา จึงมาผลัดเปลี่ยนเลิกเครื่องทรง ขององค์โอรสราชาให้ดูละไม เหมือนเจ้ารายหรือเจ้านา วันที่จากไปสาลี ลอดลัดแล้วตัดตุง ไม่ว่ามุงจนนาบท ตามที่มีทรงกำหนด เพื่อได้ศึกษาแล้วนำปัญหากลับกรุงศรี อยู่ระหว่างแล้วเสด็จเยี่ยมเจ้าไรเจ้านา วันจากนครไปสาลีโอแล้วตั้งสักที พระโอรสทรงสุริยา แล้วพระโอรส ทรงสุริยา คำโบราณก็กล่าวกันไว้ว่า พ่อแม่ที่อยู่ใกล้ชิดกับบุตรหนึ่ง ครูบาอาจารย์ที่อยู่ใกล้ชิดกับศิษย์ ผู้นำที่อยู่ใกล้ชิดไพร่ฟ้าประชาชนร่วมสุขร่วมทุกข์ ร่วมกันแก้ปัญหา นั้นเป็นนิมิตหมายอันดี พระโอรสทรงดุริยาเสด็จจากดินแดนนครไผ่สาลีไปแล้ว พระองค์จะเสด็จไปถึงไหน จะได้ศึกษาเรียนรู้ปัญหาณที่ใดเรื่องอะไรและทรงแก้ปัญหานั้นได้หรือไม่ ครับพี่น้องติดตามหาความเข้าใจต่อมาครับ ออกมาจาก ตัวเมืองก็เข้าสู่ในย่านตำบลชนบทณสถานที่ตรงนี้ เป็นดินแดนที่อยู่ในตำบลชนบท เขาเรียกกันว่า ตำบลบ้านชนแดน วันนี้นายหนูนุ้ยและนายเท่งสองเพื่อนรัก กำลังนั่งสนทนาหารือกันอยู่ณที่ศาลาของหมู่บ้านในตำบลบ้านชนแดน อะไรคือปัญหาของบุคคลทั้งสอง ครับพี่น้องติดตามหาความเข้าใจครับท่าน แล้วพอวิทยุมันบอกว่าเบอร์นั้นออก067 แต่นี่กูนั่งน้ำตาเล็ดน้ำตาเลยปลือละหนุ่ย หมดกำลังใจแปรเบอร์หมด เมียก็บอกว่าอดสาม หมอไขว่คว้ากระตุกปลด บริษัทรถก็ส่งจดหมายมาถึงบ้าน แล้วเขาเล่าเหตุการณ์ เรื่องไรละหนุ่ย ให้รีบไปผ่อนรถ นั่งรันทดใจ นับภาษาไรกับเราละเจงขนาดว่าตึกเวิลด์เทรดเซ็นเตอร์ปะ ก็ยังปังเบอร์เรอกับเครื่องบิน กองลงดินตั้งๆที่สูงใหญ่ กูตัวเล็กตัวน้อยนี่ปล่อยลันตุก ปล่อยมีตุกรันทดใจน้ำตาไหลน้ำตาย้อยปลือละหนุ่ยไว้มายืมมึงสัก200ก้อน อ๋อแล้ว นี่ปันปลือ มึงแลแต่เด็กเอี่ยวไรแน่นอนมึงแลกันนะตึกเวิลด์เทรดเซ็นเตอร์ของนิวยอร์ก ยังเล่นดังปรึม ดังปรึมเลย มึงคิดแล้ว กูเอ็นดูเด็ก แต่ว่าขึ้นเครื่องแล้วนี่กู ขึ้นเครื่องไปนิวยอร์กไม่ขึ้นเครื่องนั่งนี่โอ้ กันนี้โรติดกันอยู่เต่าเด้ยไม่ได้ตึกกัน ใจหายเด้อ ใจหายเม็ดนี่ กูจะมองมึนเม็ดแต่ติดมึงออกรอยกันลุดกันนะเด็กแล้วมันเกี่ยวกันหรือ อ่ะ ไอ้นู้นมันเป็นเรื่องสถานการณ์ของบ้านเมืองเขาแก้ปัญหาไปแล้ว ไอ้เราก็เราแก้ปัญหาเรากันนั้นนะเด็กลุดกันนี่ลุดกันนี่นะเด็ก นึกเลยในตึกนั้นไม่รู้ติดกันอยู่แถวใดนู้นเขายังลุดกันออกมาได้ นะเจ๊ นะ ได้อ่ะ นี่มึงคิดแน่อย่างกูนี่ปัญหานะนักกับมาแม่ นักปลือเรา เบอร์ตัวเดียว067ตามจริงเบอร์มันออกร่องเก้าไม่ถึง เบอร์ก็ออกไปแล้ว067แล้วมีร่องเก้าปลือแล้วหน่อย กูซื้อร่องเก้า ถึงเบอร์นั้นออกร่องเก้าพอรู้ว่าตู้กูก็ออกเกินอ่ะ มันออกไม่ได้ออกไปแล้วก็ออกมึงอย่าเที่ยงแต่เที่ยงกูหนังกว้างอยู่นี่ ต่อไปประธานกรรมการจะทำการจับฉลากสีขึ้นมาใหม่เพื่อออกรางวัล ปรากฏว่าจับได้สีแดง รางวัลที่หนึ่ง รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก ประจำวันที่1 กันยายน 485229ออกถูกนายหนูนุ้ยเอาเอิญอ่ะ เฮ้ย เบอร์ไม่ตีเอาอื่นนะเนี่ย เครื่องไหนที่ออกอยู่ลูกกูนี่ก็ออกกันอยู่ใจใดฮะ นี่หนุ่ยนะมึงนี่คุยพูดสักขับอีเตือนเนี่ยสักที คิดว่าชีวิตมึงนี่หนุ่ยมึงคิดอยู่แต่ว่าอีเอารวยกับทางหลัก อีเจอแต่เบอร์เจอแต่หวย ไอ้ข้องวันนี้เราเสี่ยงกันมั่งก็ได้แหละแต่ว่าอย่ามันตึงกับเรื่องเดือดร้อนไม่ใจว่ายึดเป็นอาชีพ คราวนี้มึงเข้าวัดเข้าว่านี่เดือน10วันทราบพ่อแม่ตายายเขา ได้กลับมาเยี่ยมลูกเยี่ยมหลาน มึงเข้าวัดแต่มึงฟังอาจารย์เทศนาก็ว่าแล้วคนเราเนี่ยแข่งเรือแข่งพายแข่งกันได้ไม่หวาดอก แต่เรื่องโชคอำนาจวาสนานี่อย่าแข่งกันเลย มึงจำมาแต่มันอยู่ที่ดอทระเอ้ยดอทระเอ้ยเรือดวงเลย ดอทระเอ้ย เอ็งเนี่ยกูปวดหัวเรื่องตึกเรื่องอย่างนั้นใจเอ็ดไม่ปอบนู้ แล้วมึงอุ่นก็ไว้เต่าเดยเลย มันว่างนักหน้าไม่อุ่นนะแต่เราด้วยกุณหนาตามแต่ กูเห็นแต่ตอนเดียวว่าเครื่องบินลำลังมันมาจนนั้น กูวิ่ป้ายันแล้วในทีวียังไม่หยุดอะไรแล้วปรึมก็ไปตึ้งแต่มันลง เช้าอันเดินออกมันตกใจควันเทียมมึงจำได้ไหมเต็งวันเราเด็กทำไมนั่นดิว่าจะไปมันลงแต่แหลมตะลุมพุกกัน มึงจำได้ไหมเด็กพอทอดตรงพันอร่อยอ่ะเต็ง พี่น้องเราชาวแหลมตะลุมพุกในเมืองก้อนเต็ง ขนาด น้ำนี่น้ำเดี๋ยวมันขึ้นมาจากเล่นั้นมันขึ้นมาตังงกแม่น เดี๋ยวคนเด็กก็ต้นเปล่าตายอยู่แต่เด็กต้นเปล่าโดดวนไปแล้วคนก็ตายอยู่ตายแล้วยังกอดอยู่เลย มึงเห็นเชียงก็ว่า โอ้เจ้าก็ว่ามันดีว่าเองแล้ว คนเราเนี่ยหน่วยมึงจำไหม ทำมาหากินของที่ชัดเจนแน่นอนอยู่แล้ว นี่ตอนนี้มึงเห็นไหมก็มีการพัฒนาขึ้นมาทุกสิ่ง ไม่ว่าเรื่องการปลูกผักปลูกหญ้านุ่งมึงไปแล น้องเมียกู ใช่อะ น้องเมียกูมันเป็นคนขยันมันเปลี่ยนมันเป็นคนที่ว่าสู้ชีวิตมัน แต่แรกอยู่ท้ายรถเพื่อน เป็นลูกน้องเป็นกระเป๋ารถก็ พ้นสุดท้ายแต่งงานแต่งงานเก็บอ้อมรอมริบออกมา มาครั้งหลังสุด แม่ยายให้ดินมันสี่รายได้ดินแม่ยายแบ่งให้สี่ราย ตอนนี้มันต้องลูกไปเรียนปริญญาโทญี่ปุ่นนู่น จากดินสี่รายตรงนั้นเนี่ย ค่ายดินไม่ได้ค่ายดิน แต่มันทำการเกษตรไรนาแบบผสม กุดหรองกับ ในรองมันเลี้ยงปลา ข้างบนรองมันปลูกผักปลูกผักถูกชนิดผักสวนครัวผักไรมันรู้ตลาดไว้ตอนนี้ผักไรแพงตอนนี้ผักไรถูกมันเรียนรู้มันศึกษา ต่างอำเภอก็ให้การสนับสนุนแนะนำวิธีการทางวิชาการครับ วันหนึ่งนึงมันออกไปส่งตลาดเลยมันจะได้ถึง 2,000 3,000 บาทต่อวันเดือนหนึ่ง90,000เดือนหนึ่ง90,000 บังเกต คราวนี้มึงคิดแล้วมึงลูก13 คนลูกมึง13ดินยัง10 รายอยู่ตึงคลองน้ำถาสะดวก แต่ถ้ามึงทำมาหากินกันแล้วเนี่ยไม่ดีว่าไปเดี๋ยวทำของพนัน อ่ะ ชวนลูกชวนเมียทำการปลูกพืชปลูกผักปลูกต้นนำไปขายตลาดไม่ดีว่า กากไว้ก็เอาต่อเจ้านี่เจง ก็ไม่ได้รอพืชพ้นนั้นแหละกาเติมโลกก็เอาต่อเจ้านี้ มึงไปแลงกับครูตั้ง ไว้รอคุยปลูกดีปรีค่าย มึงคิดเลยเจงนู่มอกไวกว่าทุกปลดนะบริษัทการยืนนั่งชื่อมาว่าสิ้นเดือนนี้ไม่ป้อนรถก็เขายึดแล้ว แค่นี้มึงคิดแต่เจงกูอยากอีทำเหมือนมึงแหละเจงอีปลูกผักปลูกหญ้า แต่มึงต้องคิดแต่ ศึกสงครามกูเคยรบแล้วกูเคยเป็นอาสาไปรบแล้ว ตึงต่างประเทศ ได้ยินเสียงปืนได้ยินเสียงระเบิดลงลุ่มลบไปปลอดภัยแต่สงครามมันจะมองสงครามเศรษฐกิจในตลาดนั้นน่ากลัวเจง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  น่ากลัวเปลือพูดดีแหละ หนังแต่ปีเอาไม้อะกางอ จุกมาไม่ในเปีย แต่ว่ามันไหม้ไปแล้วลูกอ๋อหนาวยังอยู่ขี้ลูกในของ คอยแม่ค้า คูบเราไปซื้องอ ตุกเสียปั่นช่อง เปลืออ๋อไปเยี่ยมน้องเมียใกล้โรงพยาบาล ว่าซื้อหอไปคว้าเขาจะปีค่ะหอมาไหมนะปีหอโรงเรียนเปีย ว่าเอาจากร่องโลที่น้องบึบก็เลย ตัดได้สักโล7 ขีด อันนี้เตะเลือด3 ขีดน้ำมันไม้ไว้แล้วเลยเตงว่าตุ่มในโลกหนาวโยปลึบปลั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 บปลึบปลึบบึ้มแท่งไปในตุ้งกลายเป็นช่องโลช่อง เลือดเป็นช่องขีดแล้วเปียโลกหนาวเพ่ หยิบไปมึง เล่นมึงไม่เหลือกไหมเราจะพูดอะไรท่าน ใช่แล้วก็หนังขึ้นรถแท็กซี่กู จึงได้กันลูกเจ้าอันมันดีแต่งงานมาแต่งป้อมแต่งหน้าที่ร้านเติมช่วยกลับไป เจ้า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  กูเอามือลวงอ๋อ ไว้กินก่อนนักลูกร่องลูกนะว่างอีตึงเดี๋ยวเยี่ยมน้องเมีย ลวงกันไว้เติบกัดเจี้ยวก็โต้งอหนาวดังปรีดเลยไปมันปืนจีดน้ำเข้าตาเจ้าเท่านั้นแหละเจ๊ง กันนี่แป้งแต่มันทำมาแล้วแต่ร่องปืนตาหน้ามันรำลบเลือนเม็ด1,200เพื่อไปแต่งไหมหายก็ได้ เสืออต้องโลด10 บาทต้องเสียกาอหนาว1,200เก็บจะเต่ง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  นั่นจึงยืม200นี่ แล้วเตติดอยู่ก้อนออกรอย แต่มึงยืมกูแต่ว่า วันนั้นเดี๋ยวบอกดูนะ แต่ว่าต่อเช้าไอ้นี่ว่ามัน4 เดือนแล้วเลย แต่กูบอกแล้วว่าเจ้าหัวตัวเดี๋ยวกูเล่นหนานุกไว้รอบอ๋อ เจอเปลือผมว่านั้นแพ้เด้ นะ200ยังดูที่เด็ด ปะ ลำบากลำบนจนทุกข์เต็งเอ้ยมันทรมานปะ โอ้อย่างนี้บายใจเลย บายหมดแล้วนี่ยังแต่ตุกเป้แล้วนี่ บายอกบายใจเย็นใจด้วยช่วยคนที่ทุกข์ที่ทุกข์ทรมาน สมสารมาด้วยความทุกข์ความเดือดร้อนใจ ยืมสัก200พอให้ได้บายใจ หม้อไฟฟ้าก็มาปลด บริษัทจะยึดรถมอเตอร์ไซค์ ไม่มีคนไหนมาน้ำตามันไหลถึงตั้งใจมาหา ร้อยสองร้อยไม่จ่ายเงินมันมากมากใช่ ไม่ลำบากจะช่วยซับน้ำตานั่นแน่นั่นแน่เพื่อนเราจริงๆแต่หนุ่ยเพื่อนรัก จะถามหนุ่ยก่อนเพื่อนจ๋าอะไรนะจ๊ะ อ๋อเรื่องการที่ ผู้อยู่เบื้องหลังที่ตึกเวอร์เทรดพังทลายยังไม่มีใครรู้ไม่ใช่เรื่องนั้นไอ้นั้นไม่ใช่เรื่ เรา แต่จะตามนุย สักหน่อย600ที่ยืมไปเมื่อเดือนพฤษภา บอกว่าจะให้ต่อเจ้า นี่วันนี้วันที่12 กันยา ยังจะยืมไม่สัก200ไอเรามันคอย600ก่อนนั้นนะ จะว่ายังไงไหนลองบอกมา ไอเรื่องนี้ไม่มีปัญหา600จะยืมมาเดือนพฤษภาฟังเพื่อนนะจะบอกให้เพื่อนได้ยิน ว่าปลื้อละเวอหน่อย ว่า600นั้นเราปริ้นแล้ว เกล้า ปริ้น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  ความจริงนั้นอยากจะคืนให้ แต่มันช่วยไม่ได้อุตุแจ้งทุกวันว่าไอ้ระวังน้ำท่วมฉับพลัน เมื่อเป็นเช่นนั้นปอปลามันก็ขึ้นมาจากลำคลองกลัวน้ำจะท่วมมันขึ้นมายืนโดอยู่บนบก ใครอะปอปลาลอลิงมาจากไหนไม่มีใครรู้วิ่งมาชนหลังปอปลา นอหนูออกจากรูก็มาติดหลังลอลิงสระอิร่วงลงมาจากตึกเวทเสร็จมาอยู่